คอมเมนต์หนุ่มลาวเดือด หาว่าคนไทยไม่ดีชอบเอาเปรียบชอบรังแกแรงงาน ทุกๆคนเลยที่ไปอยู่ไทย เขาบอกว่าบอกเลยว่าจะไม่ขอมาทำงานที่ไทยอีกแล้ว เพราะเข็ดมากๆ เตือนคนลาวที่ชอบอวยไทย เดี๋ยววันหนึ่งจะรู้สึกว่าคนไทยเป็นยังไง โอ้โห พี่น้องคะแพรวาได้อ่านคอมเมนต์นี้แล้วรู้สึกแบบสะเทือนใจมากๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านค่ะ มื้อนี้นะคะ น้องแพรวาก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่า เพราะว่า <laughs> มาเล่าว่าที่จะมาเล่านะคะ สู่พี่ๆน้องๆนะคะ หรือว่าพี่ๆ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาจะเล่าแล้วก็จะขอเตือนหนุ่มลาวคนนี้นะคะ ทุกคนที่ออกมาเว้าให้นะคะ จริงอยู่สิ่งที่เขาพูด เขาอาจจะเจอคนไม่ดี แต่อย่าเหมารวมหมดนะคะ ว่าคนไทยจะเป็นแบบนั้นหมดนะคะ เรื่องนี้นะคะ ทุกคนแพรวาจะขอเล่านะคะ ที่แพรวาได้เจอแล้วกันนะคะ การทำงานในไทย ประสบการณ์ชีวิตที่แพรวาเจออยู่ณตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงนั่นเอง คนไทยแท้ๆนะคะ อยู่ที่นนท์นะคะ ยังหลงเลย เพราะว่าพัฒนาไวมากค่ะ ทุกคนพัฒนาแบบว่องไวจริงๆนะคะ นี่เนาะก็คือเป็นความมีน้ำใจนะคะ พี่น้องของเจ้านายนะคะ คนไทยเนาะที่เพิ่นได้แบบพาไปหา บางคนบอกว่า อันนี้คือเจ้านายของน้องแพรวาเหรอคะ ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้คือคุณแม่เนี่ยไม่ใช่เจ้านายนะ ไม่ใช่คนที่จ่ายเงินเดือนน้องแพรวานะคะ ทุกคน แต่เป็นคนที่มีพระคุณที่แบบว่าเรียกให้แพรวาไปช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆนะทุกคน แล้วถึงจะไม่ได้ไปช่วยทำงานท่านก็ยังให้แพรวานะพาแพรวาไปเลี้ยงเค้กขนมไปเลี้ยงอาหารการกิน แล้วก็ยังพาไปแบบอะไรอะไปกินชาบูนี่คือไปกินบ่อยมากนะพี่น้องเอ้ย เป็นสิ่งที่แบบโชว์ความโชคดีนะ จริงๆนะทุกคนเนาะ แล้วบอกเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เจ้านายของน้องสมศรีอะคุณพี่เกมอะค่ะทุกคน เขาจะสอนภาษาอังกฤษด้วยนะ สอนภาษาอังกฤษนี่คือเก่งมาก เก่งที่สุดเลย มีลูกศิษย์นะคะ มีลูกศิษย์นี่คือแบบหลายหลายพันคนน่ะ เอาจริงๆ ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะคะ แพรวาไม่ได้โปรโมทนะ แต่คืออยากให้ดูจริงๆ FC ของน้องแพรวานี่นะ มีลูกหลานนะทุกคนถ้ามีลูกหลานท่านไหนที่อยากเป็นภาษาอังกฤษนะที่เก่งนะแต่ว่าต้องเด็กโตนะคะเด็กโตเลยเด็กโตที่เรียนมหาลัยแพรวาเชื่อว่าวัยรุ่นนะ วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยที่เรียนมหาลัยเนี่ยต้องรู้จักคุณพี่เกม เพราะว่าคุณพี่เกมเขาสอนออนไลน์เขาสอนทั้งออนไลน์ไปทั้งสอนที่บ้านไปทั้งสอนที่คณะโรงเรียนอะไรต่างๆนานานะ เก่งมากทุกคนถ้าสอนออนไลน์ก็มีเนี่ยตามที่แพรวาให้เห็นโดยเลยนะคะเพราะว่า ก็จะมีช่อง YouTube เนาะเขาก็ได้สอนนะคะสอนลง YouTube ก็ พี่ๆก็สามารถไปดูย้อนหลังได้สอนภาษาอังกฤษลง YouTube นะคะทำข้อสอบอะไรต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหคือ สุดยอดจริงๆสุดยอดค่ะในรูปนี่บอกเลยนะคะไม่ค่อยสวยมาก แต่ตัวจริงนี่คือสวยมาก <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนะคะตัวจริงนี่คือตัวเล็กนิดเดียวนะ ต้องถามแพรวานะทุกคนแพรวาเห็นมาแล้วจริงๆ <laughs> เพราะว่าทำไมถึงเห็น เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกันไหมคะอยู่บ้านตรงข้ามกันเนาะเราก็ต้องเห็นนะก็ต้องแอบมองทุกวันแอบมองในทีนี้นะคะแอบมองด้วยความภาคภูมิใจในความเก่งในความขยัน ในความสามารถที่แบบสุดยอดอะทุกคนนะ แล้วทุกท่านเชื่อไหมคะมีเรื่องหนึ่งที่แพรวาอยากจะเล่าให้ฟังคือยังไงคะ ใจดี ไม่ใช่แค่ใจดีกับแพรวาหรือว่าน้องสมศรีจะใจดีกับทุกคนแล้วยอดเงินที่ได้จาก YouTube ที่สอนเนี่ยที่เปิดคอร์สสอนหรือว่าสอนออนไลน์เนี่ยที่ไลฟ์สดสอนออนไลน์เนี่ยทุกคนแล้วก็เอาคลิปวิดีโอลงไปเนาะในระยะเวลาที่ยาวๆหลายชั่วโมงอ่ะทุกคนเชื่อไหมคะว่า มีคนไปดูอ่ะ เยอะมากแล้วเงินใน YouTube ที่ได้มา เดือนหนึ่งอ่ะตั้งหลายหมื่นเลยนะอันนี้เฉพาะเจ้านายนะคะทุกคนคุณพี่เกมนะคะ คือจะไม่ได้เอามาใช้แม้แต่บาทเดียวหรือสลึงเดียวนะคะคือจะ มอบให้แด่มูลนิธิ คือทำบุญหมดเลยพูดง่ายๆค่ะทุกคนอันนี้คือแบบโอ้โหสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้คุณพี่เกมมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆนะคะสาธุนะคะทุกคนอันนี้คืออวยพรจากใจจริงเลยนะพี่น้องค่ะอันนี้คือ แพรวาไม่รู้นะถ้าเล่าไปก็จะหาว่าอวยถ้าพูดไปก็จะหาว่าอวยเพราะว่าแพรวาได้กินขนมนมเนยไม่ใช่ค่ะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลย มันคือเรื่องจริงค่ะ เนาะอันนั้นก็คืออีกเรื่องนึงแต่ขนาดว่าแพรวาไปช่วยงานนะแพรวายังไม่อยากได้เงินเลยนะ เพราะว่าแพรวาไปช่วยแป๊บเดียว แต่ทุกท่านเชื่อไหมคะยังให้ค่าขนมมา 300-400 ทุกคนคะนี่เลยยังพาไปเลี้ยงชาบูอีกเราไปทำงานไปช่วยงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะรวมๆแล้วที่ให้แพรวามานะ600อะทุกคน500-600ขึ้นไปอะเอาจริงๆเห็นไหมคะ อันนี้คือเราอยากจะพูดไงในความที่เรา ภาคภูมิใจในน้ำใจของคนไทยที่มีให้กับแรงงานลาวกับแพรวาและก็น้องๆสมศรีนะ ไม่ใช่แค่คนอื่น ไม่ใช่แค่น้องสมศรี แต่ก่อนเนาะ น้องรัฐของน้องรัฐก็คือน้องสาวของแพรวานะ ที่ เคยมาอยู่นะทุกคน ก็จะให้ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าเอยนู่นนี่นั่น คือให้ทุกอย่างอะ เอาจริงๆ ให้ทุกอย่างนะ ที่แบบว่าที่มีอะคือแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน คือได้มาก็แบ่งปัน แต่ไม่ใช่แค่คุณพี่เกมนะ เจ้านายที่จ่ายเงินเดือนของแพรวาก็เหมือนกัน หรือว่าบ้านที่แพรวาได้อาศัยอยู่ทุกคนนะ ห้องที่แพรวาอยู่ตอนนี้นะ เจ้าของบ้านแกก็จะให้นะ ทุกคนก็จะให้นู่นนี่นั่น แบบบางครั้งน้องแพรวาก็แบบ แกก็ให้มาเอาน้ำเอาอะไรมากิน ก็มีผลหมากรากไม้มะม่วง ขนมนมเนยแกก็จะแบ่งให้ นี่เลยค่ะ การที่ คนลาวคนหนึ่งนะ ที่ออกจากบ้านเกิดมาทำงาน มาอาศัยทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างแดนน่ะ สิ่งที่ เราควรจะดีใจมากกว่า เงินหรือว่าอะไรก็คือ การที่เราได้เจอมิตรที่ดี คนรอบข้าง เจ้านายที่ดี มิตรที่ดี มันทำให้ชีวิตเราสดชื่นและยิ้มแย้มแจ่มใสนะทุกคน เอาจริงๆเลย ต่อให้แพรวาได้อยู่บ้านที่หลังใหญ่ได้ทำงานแบบสบาย แต่ว่า เจ้านายกดดัน เจ้านายแบบว่า เคร่งครัดอะทุกคน แบบ ไม่ผ่อนคลายกับเราอะ จริงๆนะ เราก็ไม่ได้นะ ต่อให้เราได้เงินเดือนแพงๆอะ ถามว่าเจ้านายดุเราว่าเราอะไรต่างๆนานา แพรวาไม่เอานะ จริงๆ แพรวาไม่เอานะทุกคน แพรวายอมรับว่าไม่เอา เพราะว่ามันจะทำให้สุภาพ ไม่ มันจะทำให้ อะไรนะ เขาเรียกว่า สภาพจิตใจของเราอะทุกคน เสียจิตนะ เราจะทำให้เราเสียจิตนะ เสียสมาธินะ หรือว่าเขาพูดยังไงวะ เขาพูดว่ายังไงนะ จะทำให้เราเสียสุขภาพจิต มันจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตนะคะ ทุกคนเชื่อไหม การที่เราเสียสุขภาพจิตเนี่ย แต่ถ้าเรามีเงินมากมายอ่ะ มันก็ช่วยเราอะไรเราไม่ได้นะ มันทำให้เราไม่มีความสุขไงคะ ใช่ไหม โอ้ ทุกคนคะ การที่เรามีมิตรที่ดี เจอคนรอบข้างที่ดีน่ะ อันนี้คือประเสริฐแล้วพี่น้องคะ สำหรับแพรวานะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย อย่าลืมนะคะพี่น้องนะคะ คลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านฟังได้รับชมรับฟังแล้ว มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวา ในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ สู่พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเลยจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ